สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ที่ติดตามช่องยูมารุมฮักนะยู ในคลิปนี้ก็จะเป็นการนำการคำนวณสูตรของหุ้นรายวันมาฝากนะคะ ก็มีลาวฮานอยนะคะ ก่อนจะไปดูไปฟังเดี๋ยวมาฟังคำเตือนก่อนนะคะ ไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น สนับสนุนสลากกินแบ่งของแต่ละประเทศนั้นๆ ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ สูตรมีเข้ามีหลุดเสมอ ควรพิจารณาให้มากๆ ก่อนการลงทุนทุกครั้ง การลงทุนมีความเสี่ยงนะคะ ช่องยูมารุมฮักนะยู ไม่มีญาณวิเศษใดๆ ไม่อาจหยั่งรู้อนาคตได้นะคะ ว่าตัวเลขเขาจะมาตัวไหนเนาะ เป็นแค่การคำนวณคิดค้นขึ้นตามสูตรนำมาฝากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ไม่อนุญาตให้วางลิงก์ใดๆใต้คลิปนะคะ อันนี้จะเป็นลาวสตาร์นะคะ ให้เด่น 81 89 19 72 70 20 981 789 219 072 870 120 7981 8072 0219 เด่น 81 นะคะ มาต่อกันที่ลาวพัฒนานะคะ ลาวพัฒนาให้เด่น 82 นะคะ เอ้ย ไม่ใช่ 92 ค่ะ โอ้ย นะ เห็นไหม พูดผิดไปแล้ว ติด 82 ไว้ด้วยเด้อ 92 96 26 70 75 05 692 796 026 570 975 205 0692 9570 7026 เด่น 92 นะคะ อย่าลืมติด 82 ไปด้วยเด้อ เมื่อกี้พูดผิดไปแล้วอะ เรามาต่อกันที่ฮานอยเฉพาะกิจนะคะ ให้เด่น 40 45 05 39 38 98 540 345 905 839 438 098 9540 4839 3905 เด่น 40 พูดเสียงเบานะคะ เพราะว่าลูกนอนแล้วเนาะ เดี๋ยวเขาจะไปโรงเรียนตอนเช้านะคะ พอตื่นแต่เช้าก็เลยต้องพูดเสียงเบานะคะ ฮานอยพิเศษเด่น 23 28 38 75 71 51 823 728 538 175 271 351 5823 2175 7538 เด่น 23 นะคะ ต่อกันที่ฮานอยปกติค่ะ เด่น 68 60 80 37 35 75 068 360 780 537 635 875 7068 6537 3780 เด่น 68 นะคะ ต่อกันที่ฮานอย VIP นะคะ เด่น 36 32 62 18 17 87 236 132 862 718 317 687 1236 3718 7862 เด่น 36 ก็ครบแล้วนะคะ ก็ขอให้ทุกคนจับเจอสูตรที่คำนวณเข้านะคะ มาเจอกันไปคลิปถัดไปนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ